สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk โดยผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ P5 TV ครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณผู้ชมหลายท่านนะครับและก็แน่นอนครับเป็นวันหยุดที่หยุดพิเศษเลยทีเดียวนะครับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งและผมเชื่อว่าประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าล้นกระหม่อมเลยทีเดียววันนี้รายการของเรานั้นเป็นช่วงเวลาพิเศษครับที่อยากจะพูดคุยอยากจะแสดงความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีแด่ประสบนิกรชาวไทยและก็รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับที่กำลังติดตามรับชมในขณะนี้ก็สามารถที่จะแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณส่ง SMS มานะครับหรือจะบอกรักพ่อของตัวคุณนะครับก็ส่งมาที่ 422 1559 422 1559 หรือจะส่งข้อความมาเป็นให้กับทีมงานของเราครับเดี๋ยวผมจะช่วยอ่านออกอากาศให้นะครับที่ 02 934 9774 02 934 9774 และสำหรับวันนี้แน่นอนครับเรามีเรื่องราวมากมายที่จะมาพูดคุยในรายการในวันหยุดสุดสัปดาห์ในวันพิเศษวันนี้สักครู่กลับมาครับ สถาบันอบรมรัชตะอะคาเดมีพัฒนาการพูดพัฒนาบุคลิกภาพนักจัดรายการมืออาชีพ 085 157 7465 085 120 3087 นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ รายการของเราเป็นรายการสดนะครับสำหรับวันนี้ก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในตอนนี้ทุกมุมโลกเลยทีเดียวผ่านทางระบบ CU Band นะครับสถานีโทรทัศน์ P5 TV ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับใครที่อยากจะแสดงความสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับหรืออยากจะบอกรักคุณพ่อก็ผ่านข้อความในรายการของเราได้ที่ 422 1559 และแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งครับซึ่งท่านนั้นได้ทำงาน รับใช้เบื้องพระยุคลบาทนั้นอย่างยาวนานครับ จากอดีตนะครับท่านเป็นอดีตสมาชิก สภานิติบัญญัติ อดีตอธิบดีกรมพาณิชย์สัมพันธ์ อดีตอธิบดีกรมการค้าภายใน แล้วก็อดีตอธิบดีกรมเศรษฐกิจการพาณิชย์ อดีตประธานสภา สังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย แล้วก็อดีตรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ ปัจจุบันท่านทำงานทางด้านสังคมอย่างมากมายครับปัจจุบันท่านเป็นประธานคณะทำงานศึกษาศาสนา วัฒนธรรม สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ประธานสภายุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานสภาศูนย์ประสานงานภาคเอกชนแห่งชาติ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการส่งเสริมเอกลักษณ์แห่งชาติ ผู้แทนองค์กรสาธารณประโยชน์ในคณะทำงานส่งเสริม การจัดสวัสดิการสังคม ตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราครับท่านสมพร เทพสิทธาสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมาชื่นชมท่านนะฮะที่ทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันท่านก็ยังแข็งแรงนะฮะ
ยังทำงานอยู่ได้ครับ
ยังทำงานอยู่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณค่ายิ่งนะฮะสำหรับแผ่นดินนี้เลยทีเดียว ถามท่านครับในการทำงานนะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยโดยเฉพาะบทบาทของท่านที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากรุณาธิคุณดุจแผ่นดินและดวงตะวันตามหนังสือที่ท่านเขียนเนี่ยนะครับ ท่านสะท้อนอะไรครับในหนังสือเล่มนี้ครับ
คือ ขอบคุณนะครับที่เราได้มาสนทนากันเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระประมุขของชาติของเราในวันนี้ซึ่งเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาพอดีนะครับ ในชีวิตของผมเนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอกาส รับใช้ ใกล้เบื้องพระยุคลบาทนะครับแล้วก็ได้ นำน้อมเกล้านำ คือเรียกว่าดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาท นะครับทุกประการแล้วก็เพราะฉะนั้นผมก็เมื่อ 2-3 ปีมานี้ ผมก็ได้เขียนหนังสือขึ้นเล่มหนึ่ง
ครับ
ที่มีชื่อว่าพระมหากรุณาธิคุณดุจแผ่นดินและดวงตะวัน
ครับ
เพื่อแสดงความรู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระประมุขของชาติ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็น พระราชาที่เหนือพระราชา King of King
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคนไทยควรจะภาคภูมิใจ
ครับ ครับ
การที่พระองค์ทรงเป็นพระราชาเหนือแห่งยิ่งกว่าพระราชาพระมหากษัตริย์ยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ก็ เหตุสองประการคือหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่มีต่อประชาชนและประเทศชาติ
ครับ ครับ
สองคือพระราชกรณียกิจ
ครับ
นานับประการ
ครับ
ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนสังคมและประเทศชาตินะครับก็พูดถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือ ก็เป็นที่ยอมรับกันว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของเรานั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้
ครับ
นะ ผมก็คิดว่า อยากจะเทิดทูนท่านก็คิดว่าจะเทียบว่าอะไรดีมันก็เทียบอะไรไม่ได้แต่ก็เลยคิดว่า
ครับ
ก็ต้องเทียบกับแผ่นดิน
อืม ครับ
เพราะแผ่นดินนั้นกว้างใหญ่ไพศาล
กว้างใหญ่ไพศาล ครับผม
ไม่มีที่สิ้นสุดนะก็ต้องว่าพระมหากรุณาธิคุณนั้นดุจดังแผ่นดินที่ไพศาลนะครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็แผ่นดินที่มีประโยชน์แก่โลกอย่างไรพระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนอย่างนั้นแล้วก็ดุจดวงตะวัน
ครับ ครับ
เพราะดวงตะวันนี่ให้แสงสว่าง
อืม
ขจัดความมืด นะครับแล้วก็ส่งแสงไปอย่างทั่วถึง
ครับ ครับ
ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชัง
ทุกหย่อมหญ้า
นะเพราะนั้นก็เหมือนกับพระมหากรุณาธิคุณของท่าน
ครับ ครับ
ถ้าโลกเรานี้ไม่มีดวงตะวันเราก็ต้องตกอยู่ในความมืด
ครับ นะฮะ
และเราดวงตะวันก็ให้ทั้งพลังชีวิตให้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็เลยเขียนหนังสือเรื่องพระมหากรุณาธิคุณดดแผ่นดินและดวงตะวันนะครับที่เผยแพร่ไปแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับหนังสือที่เผยแพร่นะฮะก็อย่างที่ท่านเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเปรียบเสมือนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาล
ครับ
ดุจดวงตะวันที่ส่งแสงให้แสงสว่างไปทุกหย่อมหญ้านะครับโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
ถูกต้องครับ
พระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักครับอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงครับ
โอ้ ผมอยากจะพูดว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงงานหนักที่สุด
ครับ ครับ
หนักที่สุด
อืม
นะไม่ใช่เทียบกับประชาไม่ใช่เทียบกับพระมหากษัตริย์ด้วยนะเทียบกับคนธรรมดา
ครับ
ผมว่าพวกเราธรรมดาก็ทรง ก็ทำงานหนักไม่เหมือนพระองค์ท่าน
ครับ
นะตามที่ผมได้ทราบ
ครับ
จากพระราชประวัติโดยเฉพาะจากท่านอาจารย์ชยาธรรมศักดิ์ซึ่งเป็นอดีตประธานองค์ตรี
ครับ ครับผม
ได้เล่าให้ฟังว่าท่านทรงงานหนักมาก
ครับ
บางครั้งทรงงานดึกดื่นนะฮะ
อืม
ตีสองตีสาม
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ เวลาของท่านเนี่ย เป็นเวลา ทรงงานเพื่อประชาชนเรียกว่าทรงงานตลอดเวลานะครับแล้วก็นอกจากนี้นอกจากทรงงานหนักท่านก็ยังได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะโดยเฉพาะท่านได้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็
ครับ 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 ก่อนพระบรรทม
เจริญสมาธิเป็นประจำทุกวันเลยนะครับเป็นประจำทุกวันนะอาจารย์สยาบอกว่า
อ๋อ โอ้ครับครับ อืม ครับ
อย่างน้อยวันละ40 นาทีอันนี้ผมถึงได้ต้องปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทว่าโอ้ขนาดท่าน
ครับ ครับ
ทรง งานหนักแต่ท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ครับ
นะเพราะนั้น ครั้งหนึ่งท่านเคย รับสั่งกับอาจารย์ประกรณ์อังสุสิงห์นะซึ่งเคยเป็นประธานมูลนิธิ
ครับ อืม
ราชานุเคราะห์อาจารย์ประกรณ์เนี่ย
ครับ ครับ
ป่วยหนักนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ขอกราบบังคมทูล ลาออกจากตำแหน่งประธานมูลนิธินะ
ฮะฮะ
ท่านไม่ให้ลาออกครับ
ครับ
ท่านบอกไม่ได้หรอก
ท่านทรงรับสั่งว่าไงครับ
ไม่ให้ออกไม่ให้ออกนะบอกท่านบอกว่าให้ไปรักษาตัวให้หาย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าออกไปแล้วเนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วถ้าไม่ทำงานถ้าผู้สูงไม่ทำงานจะเฉา
อืม โอ้ฮะ
แต่ถ้าทำมากจะช้ำครับ อันนี้แหละครับที่เป็นพระราชดำรัสที่ผมยังจำมาเพราะฉะนั้นเราต้องจำไว้นะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ครับ
นะผู้สูงอายุหลายคนคิดว่าเกษียณแล้วนะพักผ่อนสักที
อืม
ถ้าท่านคิดอย่างนี้ท่านเฉาทันทีนะอับเฉาเลยนะครับไม่ได้ทำอะไร
เฉานะฮะ ครับผม
แต่ก็ท่านต้องระวังอย่าประมาททำมากเกินไปก็ช้ำ
ครับ พระองค์ท่านทรงให้ความสำคัญนะครับกับประชากรหรือประสบนิกรชาวไทยของพระองค์ท่านนะครับทุกหย่อมย่านะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่พระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยบางเส้นทางนั้นทุรกันดารมากครับท่านนะ
โอ้
ท่านอยากจะพูดถึงในเรื่องของความตั้งใจจริงของพระองค์ท่านที่จะ ขจัดปัญหาความยากจน แล้วก็ปัญหาต่างๆของประสบนิกรชาวไทยของพระองค์ท่านอย่างไรฮะ
ท่านเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชนทุกคนทุกแห่ง
ครับ ครับ
เรียกว่าเสด็จไปทุกจังหวัดแล้วก็แม้แต่ในถิ่นทุรกันดาร
อืม ครับ
นะครับที่บางครั้งก็เป็นอันตรายด้วย
อ่าฮะ
บางครั้งก็ต้องเสด็จด้วยพระราชดำเนินเป็นระยะเวลาหลายกิโล
ครับ
นะครับทรงช่วยหมดนะทั้งชาวเขาชาวเรา
ครับ อืม
ผมอยากจะเล่าเรื่อง
ครับ
นะคือครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมเป็น บุษภาสังคมเคราะห์ผมได้นำ รองเลขาธิการสหประชาชาติซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์กร UNDCP ซึ่งเกี่ยวกับยาทำงานเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ ครับ
ก็ เขาก็อยากจะเข้าเฝ้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เพื่อถวายเหรียญทองคำ
อืม
แด่พระองค์ท่านในฐานะที่พระองค์ท่านทรงสามารถทำให้ชาวเขา
ครับ ครับ
เลิกปลูกฝิ่นและมาปลูกพืชทดแทนได้
อ๋อ ครับ
นะ ผมก็มีโอกาส นำเข้าเฝ้านะฮะ
ครับอืม
แล้วก็ ผู้อำนวยการ UNDP ก็กราบทูลถามว่าพระองค์ มี ยุทธศาสตร์หรือกลวิธียังไงที่ทำให้ชาวเขา
ครับครับ
เลิกปลูกฝิ่นและทำตามได้
ครับ อืม
นะ
พระองค์ท่านตรัสรับสั่งว่าไงล่ะฮะ
รับสั่งเป็นภาษาอังกฤษเลยนะรับสั่งภาษาอังกฤษเลยนะแล้วผมนะก็รับสั่งว่า
ครับผมท่านรับสั่งว่าไงบ้าง ครับผม
เราต้องจำไว้ว่า
อืม
ประชาชนเขามีศรัทธามีความเชื่ออย่าไปทำลายความเชื่อของเขา
ครับ อ๋อฮะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะเรามักจะคิดว่าโอ้พวกคน
ครับ
ชนบทไม่มีความรู้อะไรเชื่ออะไรผิดเชื่อผีเชื่อสาง
ครับ อืม
รับสั่งว่าอย่าไปทำลายความเชื่อของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าต้องให้ แล้วก็ เอาความเชื่อของเขามาใช้เป็นประโยชน์
ครับ
ข้อหนึ่งนะฮะอย่าทำลายความชั่วแล้วก็สองก็คือว่า
ครับ
ต้องแยกแยะระหว่าง ความต้องการวอน
อืม
และความจำเป็นนี้
ครับ นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งครับผม
ท่านรับสั่งนี้นะฮะเนี่ยต้องแยกแยะนะ
ครับ
ผู้อำนวยการ UNDCP ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
ยังหมายถึงอะไร
นะว่าสมัยไหนท่านก็เล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งท่านได้เสด็จไปเยี่ยมชาวเขา
อ่าฮะ ครับ ครับ
แห่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็รับสั่งถามชาวเขาว่าต้องการอะไร
ครับ
ชาวเขาบอกว่าอยากจะได้ ไฟฟ้า
ครับ
เพื่อจะได้มาใช้ดูทีวี <laughs> นี่นะนี่
<laughs> ครับผม
นะ ท่านก็ถามว่า เอาละอยากได้ไฟฟ้าไว้ดูทีวีขอถามละมีเงินที่จะซื้อทีวีมาดูหรือเปล่า
ครับ
เจ้าเขาบอกไม่มี
ครับ
นะ ท่านก็บอก ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย
ครับก็ยังไม่ใช่สิ่งจำเป็น
ก็ไม่ใช่เป็นทีวี
ครับ
ก็ไฟฟ้า
ครับ
เงินก็ไม่มีจะมาซื้อทีวี
ฮะ
นะถ้าบอกให้เอาคิดใหม่
ฮะ
ที่ชาวเขาคิดว่าอยากได้ถนน บอกต้องการถนนไปไหมบอกได้ถนนเพื่อให้พ่อค้าได้เข้ามาขายของได้เพราะ
อืม และมีการคมนาคมสะดวกสบาย
มันจะได้ติดต่อแล้วเขาจะได้เข้าไปเที่ยวในเมืองได้
ครับผม ครับ
พระองค์ก็สั่งว่าพ่อค้าที่เข้ามาขายของมีอะไรจะขายเขาบ้าง
อืม
แล้วมีเงินอยากไปเที่ยวหรือเปล่า
ครับ
ไม่มีอีก
ไม่มีอีกฮะ
แสดงว่าถนนก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็น
ครับ
นะ บอกมีอะไรไหมไม่กล้าตอบละ
ฮะ
นี่เสร็จเพราะนั้นองค์ก็รับสั่งถามว่าที่ปลูกข้าวได้ไหม
ครับ
ชาวเขาบอกปลูกไม่ได้บอกทำไมไม่ได้บอกไม่มีน้ำ
ระบบน้ำ
รับสั่งถามว่าแล้วน้ำอยู่ที่ไหนเจ้าเขาบอกน้ำอยู่บนยอดเขา
ครับ
แล้วทำไมไม่เอาลงมาบอกเอาลงมาไม่ได้เพราะเจ้าพ่ออยู่กลางเขาไม่ยอม
อืมครับครับครับนี่คือ
นี่แหละครับ นี่คือวิธีว่าท่านจะช่วยชาวเขาได้ยังไงนะครับท่านก็รับสั่งถามชาวเขาว่า
ท่าน ท่านทรงวินิจฉัยปัญหา
วินิจฉัยเนี่ยนะ
ครับผม
ไม่ไปทำลายความเชื่อเขา
ครับ
ถามว่าเจ้าพ่อเนี่ยชอบกินอะไร
อืม ครับ ก็กินข้าว
ชาวเขาบอกไม่ใช่เจ้าพ่อชอบกินไก่ chicken chicken ท่านรับสั่งภาษาอังกฤษนะ
<laughs> อ๋อภาษาอังกฤษนะฮะ
ภาษาอังกฤษ chicken นะ
ครับ
ผมยัง ท่านก็บอกเอางี้ได้ไหม
ครับ
ไปเอาไก่เนี่ยไปถวายเจ้าพ่อ
ครับ
แล้วก็ขอร้องติดต่อรองกับเจ้าพ่อว่าถวายไก่เจ้าพ่อนะเจ้าพ่ออนุญาตให้เอาน้ำลงมาได้ไหม
ครับ ครับ
ชาวบ้านบอกทำได้ไป
ครับ
อีกปีหนึ่ง
ท่านกำลังหมายถึงเจ้าพ่อตัวนี้คือความเชื่อใช่ไหมฮะ
ความเชื่อไงมีเจ้าพ่อเขามีศาลอยู่ฮะมีศาลอยู่นะมีศาลอยู่ด้วยนะฮะ
อ๋อความเชื่อนะฮะ ครับผม อ๋อมีศาลเจ้าพ่อสักอย่างหนึ่ง
เจ้าพ่อแล้วเขากลัวสิเขากลัวว่าเจ้าพ่อเอาน้ำผ่านมาไม่ได้
ครับผม เดี๋ยว ไม่ได้อัน
มาเพราะฉะนั้นเขาก็นับถือเจ้าพ่อ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นท่านก็บอกอย่าไปทำลายความเชื่อก็ไปต่อรองกับเจ้าพ่อ
ครับ
นะพออีกปีหนึ่ง ผ่านไปท่านก็เสด็จมาที่นี่อีก
ครับ
ชาวเขาก็บอกว่า ท่านรับสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะฮะว่า Father Father you are greater than the God
อ่าฮะ
ก็แปลว่าพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงเก่งกว่าเจ้าพ่ออีก <laughs> นะ
ครับผม
นี่นะ
นี่คือพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะครับ
เนี่ยเชื่อภาพเนี่ยนะเพราะนั้นท่านรับสั่ง
ฮะฮะ ฟังดูแล้วเนี่ยท่านพยายามที่จะค้นหาปัญหาที่แท้จริงนะครับว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรก็คือความเชื่อ
ก็ให้ ความเชื่อเพราะใช้ความเชื่อเป็นประโยชน์เขาเชื่อเจ้าว่าเจ้าพ่อ
นะครับ ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์จริง ท่านก็รับสั่งถามว่าเป็นยังไงอ่ะท่านก็ชาวเขาก็เล่าให้ฟังว่าได้เอาไก่ไปถวายเจ้าพ่อแล้วแล้วก็ขอให้เจ้าพ่ออนุญาตให้นำน้ำลงมาเขานำน้ำลงมาแล้วเดี๋ยวนี้ปลูกข้าวได้แล้ว
ครับ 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 ครับในส่วนตัวของท่านสมพรนะครับคุณผู้ชมครับท่านก็ทำงานทางด้านพาณิชย์มาโดยตลอดผมเชื่อว่าพาณิชย์เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คนของการอ้ยู่การกินนะครับ
โอ แน่นอนแน่นอนครับ
มีบางครั้งไหมครับที่ผ่านมาในครั้งอดีตที่ท่านสมพรเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับปากท้องประชาชนในยุคที่ผ่านมานะครับพระองค์ท่านทรงให้แนวทางนะฮะแล้วก็มีพระราชดำรัสตรัสมาทางท่านสมพรอย่างไรบ้างครับ
โอ้เยอะแยะ คือ บอกตรงนะครับว่าผมเนี่ยทำงานอยู่ในกระทรวงพาณิชย์มีปัญหาเยอะแยะ
ครับ ครับ
นะครับเวลาสินค้าแพง
อืม
ก็ถูกด่าเวลาสินค้าถูกก็ถูกด่า
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นปัญหามีเยอะ นะเพราะนั้น
ต้องหาจุดพอดี
หาจุดพอดีเพราะนั้น
ครับ
ผมก็ศึกษาจากพระราชประวัติของท่าน
ครับ
ท่านบอกว่าการทำงานนะ ถ้าจะใช้ความรู้ทางวิชาการอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ต้องใช้ ศีลธรรม
อ๋อฮะ
ธรรมะ คือความพอเหมาะพอดี
ครับ ครับ
ทางสายกลาง
ครับ
นี่แหละครับนะที่ท่านรับสั่งว่าที่ท่านบอกว่าคนมีอายุ
อืม
ต้องทำงาน
ครับ
ถ้าไม่ทำจะเฉาถ้าทำมากจะช้ำ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นท่านก็ ให้ยึดทางสายกลางคือความพอเหมาะพอดีซึ่งมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาของเราเราก็ต้องยึดทางสายกลาง
ครับ
นะอย่างยกตัวอย่างนะอย่างผมไปเรียนอเมริกาเนี่ยอเมริกาเขาจะสอนให้เราใช้นโยบายการค้าเสรี free trade
อื มครับ
แล้วก็หลงตามเขา
ครับ
แล้วก็เปิดหมดใช่ไหมการคลังแล้วก็เปิดการค้าก็เปิด
เปิด ครับ
ในสุดสินค้าเขาก็เข้ามาโจมตีตลาดเรา
อ๋อฮะฮะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเสรีเนี่ยมันเกินไปมัน free but not fair
ครับ อืมมันไม่ยุติธรรม
เพราะฉะนั้น มันไม่มีหรอกครับในโลกนี้มันไม่ แม้แต่อเมริกันก็ไม่ได้เสรีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาสอนเราให้เสรี
ครับ ครับ
แล้วก็เปิด
เพื่อให้เข้าอุบายของเขา
ก็เนี่ยที่นี่เนี่ยเห็นไหมแต่เขาไม่ได้ฟรีเลยเราส่งสินค้าเข้าไปเราก็มีปัญหา
ก็เป็นไปได้ ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้ความรอบคอบ
อืม
และต้องสร้างความเข้มแข็ง
ครับ
ให้แก่ตัวเราเองอันนี้คือ
ครับ
ความสามารถ
ก่อนเข้ารายการนะคุณผู้ชมครับผมก็ชมการถ่ายทอดสดนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง มา กล่าวแล้วก็มีพระบรมราโชวาทกับข้าราชการหมู่ข้าราชการต่างๆนะครับท่านตรัสไว้ประโยคหนึ่งครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งฮะขนลุกเลยนะครับบอกว่าวิธีการทำงานนะครับทำด้วยความตั้งใจนะครับตามหน้าที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ระมัดระวังโดยเฉพาะคำว่าประมาทนะฮะอยากจะให้ท่านพูดท่านขยายตรงจุดนี้สักนิดหนึ่งฮะเชิญครับ
ครับ อืม อืม อื ม ครับก็น่าดีใจนะครับเมื่อเช้าเองพวกเราคนไทยคงจะได้รับ
ครับ
ฟังแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสแก่บรรดา
ครับ ครับ
คณะรัฐมนตรี
ครับ
ให้เฝ้าว่าทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตนอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
อืม ครับ
ต้องทำหน้าที่ของตนเพราะเราทุกคนมีหน้าที่ต้องทำทั้งหน้าที่ในทางตำแหน่งหน้าที่
ครับ
ที่เป็นพ่อเป็นแม่อะไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีก็ต้องทำหน้าที่ของรัฐมนตรี
ครับ ครับ อืม
สส สมาชิกต้องทำหน้าที่ของท่านให้ถูกต้อง
ต้องรู้บทบาท
ต้องรู้บทบาทนี่คือสำคัญที่สุดต้องทำหน้าที่ของตนแล้วต้องทบทวนว่าเราเนี่ยทำหน้าที่ของเราถูกต้องหรือเปล่า
ครับแล้วก็เข้าใจบทบาท ครับ
ทีนี้วิธีการทำหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ด้วยความไม่ประมาท
อ๋อครับครับ
ผมอยากจะพูดว่าพวกเราเนี่ยประมาท
ครับ
นะ <coughs> เพราะว่า และก็สองก็คือต้องมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับครับ
นี่คือการทำหน้าที่ ด้วยความไม่ประมาท
ถ้าทางครับ
และก็รู้ตัว
ทางพระนี่ก็เรียกว่าพึงสังวรหรือเปล่าฮะท่าน
อันนั้นนะฮะ
นะฮะพึงสังวร
ก็มีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลา
สติปัญญาครับผมต้องรู้ตัว
ก็มีสังวรรู้ตัวอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ครับ
ก็พระพุทธเจ้าก็บอกความประมาทเป็นทางแห่งความตายเพราะฉะนั้นคนเราถ้าประมาท
ครับ ครับ อืม
นะทำอะไรด้วยความประมาทคิดว่าเอาอย่างปัญหาภาคใต้ผมขอพูดตรงๆนะ
เชิญฮะ
สมัยนั้นคงจำได้นะว่าท่านนายกทักษิณบอกว่าปัญหาภาคใต้เป็นเรื่องโจรกระจอก
ครับ
จำไม่ได้ไหม
<laughs> ครับผม
นี่คือความประมาท
ครับ
มันไม่ใช่โจรกระจอกนะเพราะฉะนั้นท่านไปคิดว่าโจรกระจอก
ครับ ครับ
ท่านก็เลยประมาทเลินเล่อท่านไม่ได้แก้ปัญหาที่ถูกจุด
อืม ครับ ครับ
ในหลวงเคยรับสั่งว่าการแก้ไขปัญหาภาคใต้จะต้องใช้ เข้าใจ
เข้าใจปัญหาเข้าถึง
เข้าถึงและพัฒนา
อ๋อครับครับ
แต่เราไม่ทำ
คือเราต้องเข้าใจปัญหาก่อนว่าปัญหาคืออะไร
เราต้องเข้าใจปัญหาว่าปัญหาภาคใต้มันคืออะไรกันแน่
ครับ ครับ
นะเราไปเขาคิดว่าเขายากจน
ครับ
ชาวภาคใต้เขาไม่ได้ยากจนเหมือนภาคอีสานนะ
อืม ครับ ครับ
มันมีปัญหาของประชาชนสองปัญหาคือยากไร้ทางวัตถุแต่คับแค้นทางจิตใจ
ครับ โอ้โหอันนี้อันตรายครับ
ความคับแค้นทางจิตใจเนี่ยมันสำคัญกว่าเขาไม่ได้ยากไร้ทางวัตถุแต่เขาคับแค้นทางจิตใจเพราะรัฐบาลข้าราชการ
อันนี้เป็นแรงกดดันมหาศาลครับ ครับ ครับ ครับ
ไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขา
อืม
เรียกเขาเป็นแขกบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
อันนี้เขาคับแค้นทางจิตใจเพราะเราไม่เข้าใจและเข้าไม่ถึงประชาชน
ครับ ครับ อืม
อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเข้าใจมันต้องเข้าถึงประชาชนด้วยใช่ไหมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เข้าถึง
ครับ
แล้วก็พัฒนาก็เล่าให้ฟังนะครับครั้งหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะมีการสร้างพระตำหนักทักษิณนิเวศ
ครับ
ตอนนั้นปักใต้ร้อนระอุ
ที
โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสนะครับโอ้โห
่ ที่นราธิวาสครับผม
มีโจรเต็มไปเลยนะ
อือฮึ
บางทีโจรก็เข้ามาบุกตลาด
ครับ
จับพ่อค้าไปเรียกค่าไถ่
ครับ
แล้วไม่มีใครกล้า
การที่จะออกมา <laughs> มาประสานครับ
ไปชนบท แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมชาวมุสลิมที่
อืม
อำเภอรือเสาะจังหวัด นราธิวาส
นราธิวาส
เป็นการส่วนพระองค์ครับ
ครับ
ไม่มีทหารติดตาม นะก็เสด็จไป
อืม ครับ
ถึงหมู่บ้านชาวมุสลิม
ครับ
อ๋อมีคนแก่คนหนึ่งเป็นชาวมุสลิมโอ้ยเห็นในหลวงเสร็จก็
ครับ
กราบแทบพระบาทบอก
ครับ
โอ้ยไม่นึกเลยว่าพระองค์ซึ่งเป็นชาวพุทธจะรักชาวมุสลิมถึงแค่นี้
พระองค์ท่านเป็นเอกอัคร
นะครับ
นะฮะองค์พระอุปถัมภก
คือเป็นพระธรรมกะผู้เคร่งครัดแต่ก็พระราชทานความอุปถัมภ์ให้แก่ทุกศาสนาโดยเฉพาะมุสลิมท่านไปเยี่ยมเยียนเพราะเขากำลังตกทุกข์ได้ยาก
ทุกศาสนา ครับผม อืม ครับ ครับ
ท่านนะก็เสด็จไปแล้วก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เจอโต๊ะครู
ครับ ครับ
กับชาวบ้าน โต๊ะครูนั้นก็
อืม
กราบทูลว่า
ครับ
รายอรายอแปลว่าพระราชา
อ๋อ ครับ
รีบกลับไปเถอะแล้วก็สุมัยสุรีก็คือประไมสุรีนะ
อ๋อ ครับฮ่าฮ่าฮ่า
รีบกลับไปเถอะ ท่านว่าจะกลับไปไหมบอกเดี๋ยวพวกโจรจะลงมาจากเขา
อืมครับพระองค์ท่านรับสั่งว่า
พระองค์รับสั่งว่า เขาไม่ใช่ศัตรูของเขาของฉันเขาเป็นประชาชนของฉันฉันอยากจะรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรเหรอ
อืม ท่านอยากทรงทราบปัญหาที่แท้จริง
ทรงว่า มีปัญหาทำไมถึงต้องโจทย์เรื่องเป็นหนีไปทำไม
คับแค้นใจอย่างไร อ๋อครับครับ
ท่านไม่กลัว
ครับ
เท่านั้นแหละครับต้องครูกับชาวบ้านบอกเมื่อพระองค์ทรงเสียสละแม้แต่ชีวิตพวกเราเราก็ต้องเสียสละเพราะฉะนั้นตกลง
อืม ครับ
ป้องกันพระองค์เลยจุด
ครับ
อยู่จนค่ำคืนก็จุด
ก็คือเฝ้าระวังต่างๆ
เพราะฝรั่ง
ถวายการเฝ้า
ตั้งนั่นแหละถึงได้เข้าถึงจิตใจ
ครับผม
ก่อนนี้นะชาวบ้านภาคใต้เนี่ยเขาติดรูปพระบรมฉายาลักษณ์กษัตริย์มาเลเซียนะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
จริงๆนะฮะเพราะนั้น
อืม
เมื่อพระองค์เสร็จไปเยี่ยมเยียน เนี่ยแล้วก็ อย่าง
ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป
เป็นการเปลี่ยนแปลงเลย
เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ก็เข้าถึง
เมื่อเราเข้าถึงปัญหาท่านสมพรนะเมื่อเราเข้าถึงปัญหาและเราฟังปัญหาของชาวบ้านเนี่ย
แล้วเราต้องพัฒนาเขา
พระองค์ท่านเนี่ยก็จะสามารถวินิจฉัยปัญหา
ก็นั่นแหละถึงได้เกิดโครงการพระราชดำริ
นะครับทรงวินิจฉัยแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ อ๋อ
โครงการพระราชดำริจะไม่ได้คิดขึ้นลอยๆท่ามกลางอากาศเหมือนนักวิชาการ
ครับ ครับ ที่นั่นก็จะมีโครงการพิกุลทอง
โอ้นั่นแหละถึงได้ไป
นะครับโครงการที่ครับผม
ตั้งศูนย์
ศูนย์พิกุลทอง
พิกุลทองนะแล้วก็ถึงได้สร้างสำนักพระ
ครับผม
ทักษิณนิเวศขึ้นเพื่อจะได้ใกล้ชิดประชาชน
ครับ ผมมีโอกาสได้ลงไปเข้าไปศึกษาดูงานนะครับที่
ครับ
โครงการพระราชดำริพระกุลทองฮะ
ครับครับ
มีการจัดวางระบบได้อย่างดีนะครับแล้วก็มีขั้นตอนและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพระองค์ท่านเนี่ย
โอ้
ทรงให้ ประสบนิกรชาวไทยของท่านโดยเฉพาะคนท้องที่นะครับท้องถิ่นเนี่ยให้มีส่วนร่วมฮะ
โอ้แน่นอนครับ
นะครับในมุมนี้ท่านมองไงครับ
คืออันนี้แหละ เป็นหลักการพัฒนาการทรงงานของท่าน
ครับ ครับ
นะการทรงงานท่านมีโอ้ยมีตั้งหลายข้อนะ
ครับ
แต่ข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
การมีส่วนร่วม
ครับ
ของประชาชนและก็ต้องคำนึงถึงภูมิสังคม
ครับ อืม
คือต้องนึกถึงภูมิประเทศ
ครับ
ว่าให้เหมาะสม
ครับ
นะแล้วไม่ใช่ไปเอาไอ้ของเมืองนอกมาใส่นะ
ครับมัน
ต้องคำนึงว่าภูมิประเทศเนี่ยประชาชนเขาเป็นยังไงภูมิ
ภูมิศาสตร์ต่างๆเป็นอย่างไรครับผม
วัฒนธรรมประเพณีเขายังไงเขาเป็นชาวมุสลิมนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้น การมีส่วนร่วมของประชาชนสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นก่อนอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านที่ไปพัฒนาในภาคไหนก็ตามท่านต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ อืม ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วม แล้วได้รับประโยชน์
ผมเชื่อว่านะฮะท่านครับความมีส่วนร่วมเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาถวายงานพระองค์ท่านเนี่ยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็ความตื้นตันใจหรือที่เรียกว่าปิติยินดี
โอ้ย ผมว่าชาวมุสลิมเนี่ยรักพระองค์
ครับผม ครับนะฮะทุกหมู่เหล่าเลยทีเดียว
ก็มีชาวมุสลิมคนหนึ่งที่พระองค์รับว่าเป็นเพื่อนนะ
ครับ อ๋อนะ
ก็เล่าให้ฟังนะผมรู้จักกับ
ครับ ครับ
เพื่อนชาวมุสลิม ก็ พระองค์ท่านกับพระราชินีก็ได้ทรง
ครับ
ช่วยเหลือ
ครับ
ชาวมุสลิม
ครับ
นะชาวมุสลิมพระราชินีก็บอกถ้าว่างๆก็ไปเยี่ยมฉันเถอะนะ
ครับ
ชาวมุสลิมคนนั้นก็ขอ พระราชทานขอนำบัตรพระราช จริงๆจริงนี่เป็นเรื่องนะก็บอกจะได้ขอพระราชทานนำบัตรเพื่อนจะได้ไปเยี่ยมได้พระราชินีบอกว่า
ครับผม อะไรครับแม่ ครับผม ครับผม
ฉันไม่เคยมีนำบัตรหรอก <laughs> นะก็เลยรับสั่งให้ประชาสังเคราะห์ จังหวัดนะ
ฮะฮะ
บอกนี่
ครับ
นำไปเยี่ยมได้เลยโอ้นี่แหละครับนี่
ครับครับ ก็เป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องเนี่ยคือท่านเปิดโอกาสให้
ครับ
แล้วก็ท่านก็ไปทรงงาน
ครับ
ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังนะไปทรงงานที่ภาคใต้นะ
ครับ ครับ
ก็มี ผู้นำคนหนึ่ง
ครับ
ไม่เชื่อว่าในหลวงเสด็จมาเยี่ยมนะ
อืม โอ้ฮะฮะ
ก็ไปแอบมองดูไม่ได้ใส่เสื้อ
ครับ ครับ
พอหลวงรับสั่งเห็นก็บอกมานี่มาไหมบอกอยากจะมาดูว่าในหลวงจริงหรือเปล่าแล้วฉันตัวจริงหรือเปล่าจริงโอ้เท่านั้นนะ
ฮะ อ๋อ อะฮะ อะฮะครับ
ท่านเป็น รับเป็นเพื่อนเลยนะ
เหรอฮะโอ้ดีจัง
ถือว่าเป็นเพื่อน
ครับผม
โอ้โหแล้วก็เหมือนกันที่ห้า
นี่คือผมเชื่อว่าความทรงมีความเป็นนะฮะ
นั่นเสีย
พระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระเมตตา
ก็เหมือนพระรัชกาลที่5ไงจำได้ไหมฮะว่ารัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประพาสต้น
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ประชาชนไม่รู้หรอกว่าเป็นพระมหากษัตริย์
ครับ ใน ยุคก่อนเรื่องการสื่อสารอาจจะยังไม่สะดวกนะครับ
ตอนนี้
ครับ
แต่ตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นในหลวงหมดนะเพราะฉะนั้นแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็ยังทรงความเป็นกันเองกับประชาชน
อืม ครับ
เป็นกันเองกับประชาชนนะ
ครับ
แล้วก็ เห็นไหมว่ามีเรื่องขำขันเนี่ย
ครับ ครับอย่างมากมาย
ที่ เรื่องขำขันเนี่ยอย่างเช่นพระราชทาน
ครับ ครับ
สัตว์เลี้ยงให้แก่พวกชาวเขานะก็ไปถามว่าหมูที่ฉันให้
ครับ ครับ ครับ
สบาย
เป็นไงบ้าง
เป็นไงสบายเหรอ ชาวเขาตอบว่าทรงสบายดีท่านรับสั่งว่าอ๋อเป็นญาติกับฉันนะ
แม้ท่านนะเราคุยกันได้อย่าง
นะครับ
ดีเลยนะฮะท่านครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ฮะท่านครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านครับนี่คือรายการสดนะครับท่านใดที่ส่งข้อความมาก็ถือว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับหรือจะบอก
ก็เนี่ยก็ผม
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านหรือจะบอกรักคุณพ่อของตัวคุณเองก็ยังได้นะครับที่ 4221559 เดี๋ยวผมกับท่านอาจารย์สมพรจะพักสักครู่ครับแล้วก็จะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปครับ